ฉนวนความร้อน Miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณในช่วง Better Your Home วันนี้พาคุณผู้ชมมานั่งพูดคุยกับคุณสมโภชศรีบุญงานนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายขายโครงการบริษัท Miccell จำกัด สวัสดีค่ะ คุณสมโภช
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณสมโภชคะวันนี้ถือเป็นโอกาสดีได้มานั่งคุยกับผู้จัดการฝ่ายขายโครงการของบริษัท Miccell นะคะ อย่างนี้คุณสมโภชก็ต้องเป็นผู้ที่รู้ดีที่สุดว่า บริษัท Miccell เนี่ยมีผลงานที่เด่นๆ และเป็นที่ยอมรับของลูกค้าเนี่ยมีกี่โครงการอะไรบ้างคะ
ครับเอาเป็นว่า ผมจะแยกเป็นกลุ่มงานประเภทต่างๆก่อน
ค่ะ
นะฮะ งานวิศวกรรม คือใช้ในงาน ระบบปรับอากาศเช่นหุ้มท่อน้ำร้อนท่อน้ำเย็นท่อลมเย็น
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าที่ ใช้ เราอยู่เนี่ยก็คือ โรงแรมภูเก็ตอาคาเดีย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคืองานสถาปัตยกรรม
ค่ะ
นะฮะเป็นฉนวนที่ใช้กับ หลังคาทุก ใต้หลังคาทุกประเภทนะฮะ
อืมค่ะ
ผลงานที่ผ่านมาก็มี ในกลุ่มของอาคาร สนามบินสุวรรณภูมินะ
สุวรรณภูมิด้วย
ครับแล้วก็
ถือว่าค่ะ
โรงงานกระทิงแดงที่จังหวัดปราจีนบุรี
อือหือค่ะ
นะครับ
ถือว่าเป็นบริษัทใหญ่ๆ แล้วก็ มีชื่อเสียงมากเลยทีเดียวนะคะแล้วในส่วนของสุวรรณภูมิเนี่ยค่ะสนามบินสุวรรณภูมิไม่ทราบว่าเราไปช่วย
ครับ
ในส่วนไหนของสนามบินค่ะสินค้าของเรา
คือในส่วนของสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย เราเข้าไปอยู่ประมาณสัก 3-4 โครงการ
ค่ะ
คือเป็นกลุ่มของอาคาร ครับ
ค่ะ
กลุ่มแรกเป็นกลุ่มของอาคารซ่อมบำรุงอันนี้ไปใช้กับบนฝ้าของตัวอาคาร
อืม ค่ะงานฝ้า
กลุ่มของ อาคารดับเพลิงซึ่ง
ค่ะ
มีอยู่ 3-4 หลังนี่นะฮะ
ค่ะ
ก็ไปติดใต้หลังคาเหล็ก
อืมค่ะ
ครับใต้หลังคาเหล็กของอาคารทั้งหมด
ค่ะ
นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ กลุ่มอาคารปลอดภาษีนะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีอยู่ประมาณสัก 8-9 หลังเลยนะฮะ
ค่ะ
เป็นอาคารใหญ่มากตรงนี้
ค่ะ
ก็เป็นผลงานที่บริษัทภูมิใจ
อืมแล้วอย่างนี้ผลการตอบรับหลังจากที่ติดตั้งสินค้าของ Miccell ไปแล้วนี่ผลตอบรับที่กลับมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีมากครับ
อืม
ลูกค้าก็ ติดต่อเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ
อืม
อีกนิดนึง และนอกจาก2งานดังกล่าวแล้วก็จะมีงาน OEM
ค่ะ
OEM ก็คือ ลูกค้านำไปใช้ กับชิ้นส่วนอุตสาหกรรมไปประกอบในตู้เย็น ตู้แช่หรืออะไรเนี่ยฮะ
ค่ะ
ครับแล้วก็งานบรรจุภัณฑ์
ค่ะ
ไปเป็นชิ้นส่วนการกระแทก
อืม
ของยานยนต์
ค่ะ
ลูกค้าหลักก็คือบริษัทโตโยต้า นะ
อ๋อ
ครับซึ่งนำไป
โตโยต้า
เป็น foam กันกระแทก
ค่ะ
ส่งออกต่างประเทศ
ใช้ของ Miccell ด้วยเช่นกันนะคะงาน
ใช่ครับไม่ใช่ครับ
OEM ก็ใช้ได้แล้วอย่างนี้ในส่วนของเมื่อสักครู่เห็นบอกว่ามีของกระทิงแดงด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
กระทิงแดงนี่เอาไปใช้ในส่วนไหนของบริษัทคะ
โรงงานกระทิงแดงก็เป็น งานใต้หลังคาเหมือนกัน ครับจะมีอยู่3หรือ4หลัง
อืม ค่ะ
พื้นที่ก็ประมาณ 3-4 หมื่นตารางเมตร นะ
อืม
จะเป็น เขาเรียกหลังคาแซนด์วิชก็คือ
ค่ะ
จะเป็นฉนวนของ miccell นี่อยู่ตรงกลาง
ค่ะ
เพื่อกันความร้อนไม่ให้เข้ามาในอาคาร
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการป้องกันความร้อนใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้ในส่วนของการที่นำไปใช้กับงานระบบความเย็นล่ะคะคุณสมโพธ
อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือ โรงแรมในภาคใต้เกือบทั้งหมดจะใช้ฉนวนของ miccell
อือหือ
ครับ
ค่ะ
เพื่อ ใช้ในระบบทำความเย็นทั้งหมด
ค่ะ แล้วผลการตอบรับที่กลับมาก็ ดี
ก็ดีมากครับ
เหมือนดีมากเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
นอกจากที่จะมีหลักๆที่พูดมานะคะก็จะมีพวกสนามบินสุวรรณภูมิหรือกระทิงแดงหรือภูเก็ตอาคาเดียเองนะคะก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นหน่วยงานที่มีชื่อเสียงมากทีเดียวเอาของ
ก็ดี
miccell ไปใช้อันนี้เป็นแค่หลักๆเท่านั้นใช่ไหมคะ
หลักๆปลีกย่อยยังมีอีกเยอะ
ปลีกย่อยมีอีกเยอะมากก็ถือว่า
ครับ
miccell ก็ สินค้าของ miccell สามารถทดสอบหรือว่าพิสูจน์ประสิทธิภาพของตัวเองได้เลยดีทีเดียวนะคะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็คงทราบแล้วนะคะว่า miccell มีผลงานที่ฝากไว้มากมายเหลือเกินค่ะบางที่เราไปเราอาจจะไม่ทราบเลยด้วยซ้ำว่าที่นั่นใช้ผลิตภัณฑ์ของ miccell ด้วยเช่นกันนะคะอย่างเช่นสนามบินสุวรรณภูมิหรือว่าหน่วยงานที่คุณสมโภชนะคะได้บอกไปแล้วนะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของ miccell สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะอินและคุณสมโภชก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท miccell จำกัดโทร 02 380 6960-1